ไก่ต้มไม่ใส่น้ำเปล่า แต่ใส่โค้กแทน เมนูบ้านๆครับที่อร่อยเกินคาด งบน้อยอร่อยพุงวันนี้ขอเสนอ
ปีกไก่ต้มโค้กค่ะ
ทำง่ายครับใช้ของน้อยแต่ความอร่อยไม่ได้น้อยตามงบนะครับมาดูวัตถุดิบครับ
ปีกไก่
600 กรัมครับ
น้ำโค้ก
ใช้1ขวดนะครับ1 ลิตรครับเครื่องปรุงพร้อมแล้วครับเดี๋ยวมาลงมือปรุงกันเลยครับก็มาเริ่มกันเลยครับรากผักชี5 รากวางไปบนกระทะครับ กระเทียมบุบพอแตกนะครับกระเทียมจีน7 กลีบครับแล้วก็เม็ดพริกไทยบุบพอแตกเหมือนกันครับ1 ช้อนชา ปีกไก่ที่เราเตรียมไว้นำมาวางเลยครับ เติมเครื่องครับซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะตามด้วยซอสปรุงรสครับ1ช้อนโต๊ะซอสหอย2ช้อนโต๊ะครับ น้ำโค้กก็ใส่ลงไปจนท่วมปีกไก่เลยครับ ปิดเตาครับก็ใช้ไฟกลางครับเราจะต้มไปเรื่อยๆนะครับจนโค้กนี่งวดไก่นุ่มน้ำซอสนี่ข้นนะครับเวลาที่ตั้งไว้ก็30 นาทีครับเดี๋ยวกันมาเจอกันครับ15 นาทีผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็จะกลับด้านกับปีกไก่อีกด้านที่ไม่โดนน้ำนะครับกลับลงครับน้ำก็เริ่มงวดแล้วนะครับน้ำซอสก็เริ่มข้นแล้วก็จะต้มต่ออีกนะครับจนกว่าน้ำโค้กจะงวดน้ำซอสนี่จะเข้มข้นเลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ30 นาทีผ่านไปแล้วนะครับน้ำโค้กก็งวดน้ำซอสข้นไก่ก็เริ่มนุ่มแล้วครับเดี๋ยวมาตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยครับกับเมนูวันนี้ไก่ต้มโค้กมาท่านผู้ชมมาชิมไก่ต้มโค้กด้วยกันครับจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับก็มีพริกกระเทียมน้ำปลาน้ำมะนาวครับง่ายๆครับไก่นุ่มกระดูกหลุดล่อนนะครับน้ำซอสหวานเคลือบทุกคำเมนูนี้ต้องลองครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ